สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Innovative Variety ครับ รายการนี้เราผลิตรายการขึ้นมาเพื่อคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ คนที่ต้องการโอกาสในการทำงานเพื่อประเทศชาติและระดับโลกครับ วันนี้ Innovative Variety ของเราเตรียมเรื่องราวดีๆ ไว้ให้กับท่านผู้ชมถึงบ้าน เรื่องแรกครับ เราได้เชิญผู้ช่วยอธิการบดีของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี โดยดรณัฐฐาครับ จะมาเล่าให้กับเราฟังว่าการผลิตคนในยุคของอาเซียนบวกสามบวกหก เรามีวัตถุประสงค์อย่างไร แล้วจะผลิตนักปฏิบัติมืออาชีพ เพื่อตอบโจทย์ประชาคมอาเซียนที่จะเข้ามาอย่างไรครับหลังจากนั้นเราจะพาท่านผู้ชมไปสู่คณะศิลปกรรมศาสตร์ โดยคณาจารย์ผู้ที่มีความชำนาญในการทำปกเสื้อแบบโบฮีเมียน จะเด่นจะดีจะน่าสนใจยังไง ท่านอาจารย์จากศิลปกรรมศาสตร์จะเล่าให้เราฟังถึงบ้านทีเดียวครับพอทำปกเสื้อเสร็จ เราจะกลับมาที่วิทยาลัยการแพทย์แผนไทย เราจะพาท่านผู้ชมไปคุยกับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ ผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับการดูแลการใส่ใจสุขภาพชุมชน ว่าดีอย่างไร มีเรื่องราวดีๆอย่างไร ก็มาเล่าให้ท่านผู้ชมถึงบ้านอีกทีหนึ่งครับ สุดท้ายครับ เป็นช่วงที่น่าสนใจ เป็นช่วงที่เราเตรียมไว้ให้กับท่านผู้ชม เป็นเรื่องราวของคนหนุ่มอายุเพียงแค่ สามสิบห้า เป็นเรื่องราวของคนที่ก้าวจากหนึ่งสมองสองมือ เป็นเรื่องราวของคนที่ต่อสู้มาด้วยมือเปล่า จากการขายน้ำนมถั่วเหลืองธรรมดากลายเป็นน้ำนมถั่วเหลืองซอยโตะ เขาจะมีแนวคิดที่ดีอย่างไร เขาจะมีกลยุทธ์การต่อสู้การทำอย่างไรให้สามารถที่จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน วันนี้ Innovative Variety ได้เตรียมเรื่องราวเหล่านี้ไว้ให้กับท่านผู้ชมถึงบ้าน ทุกอย่างเราจัดสรรเพื่อท่านผู้ชมครับ เราพร้อมแล้วครับ ท่านผู้ชมพร้อมหรือยังครับ ท่านผู้ชมครับ Innovative Talk วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวยุทธศาสตร์การผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติมืออาชีพเพื่อก้าวสู่ระดับนานาชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มีผู้ที่ดูแลทางด้านยุทธศาสตร์ด้านต่างการต่างประเทศโดยเฉพาะครับ วันนี้เราโชคดีมากครับ วันนี้เราได้เชิญท่านผู้ช่วยอธิการบดีที่ดูแลงานทางด้านวิเทศสัมพันธ์หรือทางด้านต่างประเทศ ขอต้อนรับรองศาสตราจารย์ดรณฐา คุปตเสถียรสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
งานเยอะไหมครับอาจารย์ครับ
ก็เยอะอยู่ค่ะ
ครับ โดยเฉพาะด้านต่างประเทศ
ค่ะ ด้านต่างประเทศ
ครับ อยากจะให้อาจารย์เล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ ด้านยุทธศาสตร์ด้านต่างประเทศของมหาวิทยาลัยของเราได้ส่งเสริม นักศึกษาและบัณฑิตของเรายังไงบ้างครับ
ค่ะก็ยุทธศาสตร์ของเรานะคะเน้นเรื่องของความเป็นนานาชาตินะคะภาษาอังกฤษเนี่ยก็ใช้คำว่า
ครับ ครับ
internationalization นะคะ
ครับ ครับ
มันก็มีหลายมิติค่ะ
ครับ
นะคะมิติที่หนึ่งเนี่ยเราเน้นเรื่องของความร่วมมือกับองค์กรต่างประเทศหรือมหาวิทยาลัยในต่างประเทศนะคะ
ครับ ทั้งครูทั้งนักเรียนทั้ง
ทั้งครูทั้งนักเรียนทั้งบุคลากรนะคะรวมหมดนะคะ
อ่าบุคลากรครับ ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็จะมุ่งประเด็นที่ว่าทำความร่วมมือแล้วภายใต้บันทึกข้อตกลงความเข้าใจที่เรียกว่า Memorandum of Understanding
ครับ
หรือที่เรียกย่อๆว่า เอ็ม โอ ยู นะคะ
ครับ
เราก็แบ่งกลุ่ม เอ็ม โอ ยู เป็นลักษณะของประเทศอาเซียน
ครับ
นะคะเนื่องจากว่าเราจะเป็นสมาชิกและในปีสองพันสิบห้า
ครับ
นะคะ
ครับ
นอกจากนั้นก็ขยายขอบเขตไปอีกก็คืออาเซียนบวกสาม
ครับ
นะคะมีประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นประเทศเกาหลีด้วยนะคะแล้วก็อาเซียนบวกหก
ครับ ครับ
นะคะก็คือรวมอินเดียออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์
ครับ
แล้วก็ไปจนถึงยุโรปและประเทศอเมริกา
ครับ
นะคะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของการนำความร่วมมือซึ่ง
แสดงว่าเราก็ได้เตรียมคนไว้สำหรับจุดนี้หมดแล้ว
ใช่ค่ะก็มีเขาเรียกว่าครบนะครบทั่วโลกคือพร้อมการเป็นประชาคมโลกด้วยซ้ำนะคะ
ครับ ครับจริงจริงๆก็ไปได้มากกว่าอาเซียนนะอาจารย์นะ
ค่ะไปได้มากกว่าคือกลายเป็นว่าพอเราเก็บข้อมูลเนี่ย
ค่ะ ครับ ครับ
ความร่วมมือระดับอาเซียนบวกสามกลับเยอะกว่า
ฮะฮะฮะ
นะคะเหมือนกับว่าอาจารย์ของเราเนี่ยได้ไปเรียนต่างประเทศในกลุ่มประเทศญี่ปุ่นเกาหลีจีนเนี่ยมากนะคะเมื่อกลับมาเนี่ยก็นำความร่วมมือกลับมาด้วย
อืม ครับ ครับ กลายเป็นว่าสายสัมพันธ์บวกสามนี่มาก
นะคะ ค่ะมากมากค่ะอาเซียนเนี่ยเพิ่งเพิ่งมามาท็อปฮิตก็ตามที่ว่า
มากกว่า อ๋อ ครับ
กระแสที่ว่าจะเป็นประชาสมาชิกประชาคมเศรษฐกิจ
ครับ
เอ อี ซี นะคะ
ครับ
ค่ะก็หลังจากนั้นเราก็จะดูความร่วมมือในเรื่องของวิชาการ
ครับ
นะคะวิชาการเนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่ว่าเราพยายามส่งเสริมการทำหลักสูตรนะคะนานาชาติ
ครับ
ทำหลักสูตรระดับแบบ dual degree นะเรียนสองที่ได้สองปริญญาประมาณนี้นะคะ
อืม ครับ อ๋อฮะ ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นระดับอาจารย์เนี่ยเราก็เน้นเรื่องของการทำวิจัยร่วมการตีพิมพ์บทความวิชาการร่วมนะการจัดประชุมนานาชาติร่วมกัน
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนักศึกษาเราน่าจะเป็นประเด็นนักศึกษาเนี่ย
ครับ
เป็นหลักเลย
ครับ
นะเรื่องของการการแลกเปลี่ยน
ครับ
นะคะมันก็เป็นได้ตั้งแต่แลกเปลี่ยนเชิงวิชาการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมการแข่งขัน
ครับ ครับ
นะก็เราก็ทำทุกทุกประเด็น
อาจารย์มีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆหน่อยไหมครับในประเด็นของนักศึกษาที่เราแลกเปลี่ยนกัน
ค่ะ ภาพชัดๆนะคะ
ครับ
ณปัจจุบันนี้เรามีนักศึกษาแลกเปลี่ยนเยอะ
ครับ
นะเยอะมากจำนวนมากเลยนะคะมีมาหลายคณะนะคะ
ครับ ครับ
มีนักศึกษาจีนอยู่กับเราตอนนี้เก้าสิบคน
โอ้
บวก
เก้าสิบบวก
นะเก้าสิบคนบวกคือ
เกือบร้อยละ
อยู่คณะศิลปศาสตร์
ครับ
อยู่คณะบริหารธุรกิจนะคะแล้วก็มีมาคณะอื่น
ครับ ครับ
เล็กๆน้อยๆนะคะ
ครับ
นักศึกษาจากอินโดนีเซีย
ครับ
นะคะก็มาเรียนกับเราเนี่ย สี่ห้า คณะด้วยกันนะเทคโนโลยีการเกษตรวิศวกรรมศาสตร์บริหารธุรกิจนะคะสื่อสารมวลชน
อืม ครับ ครับ
นะคะก็มีนักศึกษารับทุนพระราชทานสมเด็จพระเทพนะคะจากกัมพูชา
อืม ครับ ครับ
นะคะส่วนนักศึกษาจากเกาหลีญี่ปุ่นจีนเนี่ย
ครับ
เกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยมาระยะสั้น
ครับ
นะคะเกาหลีนี่ก็จะมีมาแลกเปลี่ยนทุกปี
ครับ
นะสิบคนมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะคะญี่ปุ่นก็จะมีลักษณะของการแข่งขัน
ครับ ครับ
นะที่เพิ่งจบไปก็จะเป็นแข่งขัน Computer Programming Contest
ครับ
เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์แข่งกัน
อ๋อ
อีที Robot Contest
ครับ เราไปแข่งกับเขา
อ่ะก็มีลักษณะของอันที่จัดไปเพิ่งเสร็จเนี่ยแข่งทางไกล
อา อ๋อ ครับๆ
อ่ะเราคัดตัวนักศึกษามาปุ๊บเนี่ย
ๆ ครับ
เราจับให้หนึ่งกลุ่มเนี่ย
ครับ
นักศึกษาประเทศละสองคน
ครับ
นะแล้วเขาก็สื่อสารกันด้วยภาษาอังกฤษ
อ๋อครับ
ข้ามทางเทคโนโลยี
ครับครับ
นะให้เวลาสามเดือนเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์
ครับ ครับ
แล้วก็แข่งกันบนโลก
ครับ
virtual
อ๋อ
นะแล้วก็เพิ่งรับรางวัลกันไปโดยการ
ครับ
Skype ข้ามประเทศ
ครับ
ทางท่านอธิการทางนู้นก็มอบรางวัลให้เด็กทางนู้น
อ้อ
ท่านอธิการเราก็มอบรางวัลให้เด็กเรา
โอ้ ใช้เทคโนโลยีเป็นประโยชน์มาก
โอ้มีความสุขมากสนุกมากนะคะ
ครับเด็ก ๆ ก็สนุกไปด้วย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับมหาวิทยาลัยนี้ Hokkaido Information University นะคะก็เดี๋ยวประมาณช่วงเดือนสิงหาเนี่ยเด็กเราไปนะก็ไปทำกิจกรรมกลุ่มเช่นเดียวกันเป็น
ครับ ครับ
Web Design Contest
ครับ
ออกแบบเว็บไซต์
ครับ
แล้วก็ Short Film Contest
อืม
ประกวดทำหนังสั้นกัน
ครับ
นะ
ของเรามีไป ไปต่างประเทศเยอะไหมครับ ไปกับบวกสามบวกหก
ของเราเนี่ยที่สองปีที่ผ่านมานะคะเราได้รับทุนจากสกอนะคะ
ครับ ครับ
ก็ส่งเด็กเราไปอยู่ที่อินโดนีเซียได้หนึ่งคนคณะบริหารธุรกิจ
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ปีนี้นะคะเด็กไปแล้วกลับมาแล้วคือสี่คน
ๆ ครับ ครับ
ไปฟิลิปปินส์เป็นเด็กคณะศิลปศาสตร์สามท่านนะคะแล้วก็คณะบริหารธุรกิจหนึ่ง
ครับ อาจารย์ อาจารย์มองแนวโน้มของอาเซียนบวกสามบวกหกยังไงบ้างครับ ในมุมมองของอาจารย์ที่ทำด้านวิเทศสัมพันธ์ตรงนี้ครับ
ค่ะก็มุมมองว่ามันก็เปิดโอกาสนะ
ครับ
คือเรามองว่าเอาเป็นว่าถ้าประเด็นว่าเราอยากให้นักศึกษาเราเนี่ยได้สัมผัส
ครับ
กับความเป็นนานาชาติ
ครับ
เราก็สร้างความเป็นนานาชาติทั้งเราส่งเด็กออกไป
ครับ ครับ
นะคะและรับเด็กต่างชาติเข้ามานะคะการส่งออกไปเนี่ยพอเราเป็น
ครับ
เอ ซี หรือเอเชียนบวกสามบวกหกเนี่ย
ครับ
เรามีความสัมพันธ์กับมหาวิทยาลัยต่างชาติเราก็รู้แล้วแหละว่าถ้าเราส่งเด็กเราไปหรือว่าเหมือนลูกเราอะนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เราจะมีเพื่อนที่คอยดูแล
ๆครับ
ลูกเราอย่างดี
ครับ
นะเราสามารถจะสอบถาม
ครับ
ว่าเด็กเราเป็นยังไงบ้างอาจารย์ทางนู้นก็ดูแลเราอย่างดี
ครับ
ส่วนที่เขามาเนี่ยก็ดีค่ะ
อืม
คือพอมีต่างชาติเข้ามาเด็กเราก็จะยังไงก็ต้องคุยภาษาอังกฤษอ่ามีคนเข้ามาเป็นต่างชาติเราต้องช่วยเหลือชาวต่างชาติยังไง
ถูกต้อง ครับ
ช่วยดูแลกัน
ครับ
ค่ะ
จะเป็นอย่างนี้ไหมครับอาจารย์ผมก็ได้ยินเด็กบางส่วนบอกว่าอยากจะไปประเทศที่บวกสามเหมือนอาจารย์ว่าบวกสามมากกว่าที่จะเป็นอาเซียนด้วยซ้ำ ประเด็นอย่างนี้มีเยอะไหมครับอาจารย์
ส่วนใหญ่มันเป็นความนิยมนะคะเป็นความนิยม
ส่วนใหญ่ อ่าฮะฮะ
แต่ว่าจริงๆแล้ว เราก็อยากจะให้ไปประเทศเพื่อนบ้านมากนะคะ
ครับ
เพราะว่าเอ่ออย่างที่บอกว่าเมื่อเป็นเอ่ออาอาเซียนแล้วเนี่ยมันจะมีวิชาชีพที่
ครับ ครับ
เอ่อพร้อมขับเคลื่อนนะคะแปดวิชาชีพเนี่ย
อืม ครับ
ซึ่งในในแปดวิชาชีพเนี่ยมีนักศึกษาของเราเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยสองวิชาชีพ
ครับ
คือเรื่องของนักบัญชี
ครับ
แล้วก็วิศวกร
วิศวะบัญชี
ที่สามารถเอ่อ mobility คือย้ายไปทำงานที่อื่นได้นะคะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเอ่อเหมือนกับว่าโอกาส
อืม
ของการทำงานเนี่ย
ครับ
มันเปิดกว้างมากขึ้น
ตลาดใหญ่ขึ้นด้วย
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็น่าจะเข้าไปเรียนรู้ประเทศเพื่อนบ้านเรา
ครับ
มากกว่าที่จะข้ามไปไกลกว่าอาเซียนบวกสาม
ครับ เท่าที่ผมถามถามดูเหมือนกับเขาอยากมาบ้านเราแต่เรายังไม่ค่อยจะอยากไปบ้านเขา
ใช่ ค่ะ
อะไรประมาณนั้นเป็นจริงหรือเปล่าอาจารย์ถ้าอย่างนี้
ค่ะ ก็ถ้าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ
ครับครับ
ก็ก็เหมือนจะจริงมาบ้านเราอยู่สบาย
อืม อ๋อฮะฮะ
นะคะบ้านเราอยู่สบายอาหารการกินพร้อมนะคะ
ครับ อืม ครับ
เอ่อส่วนไปต่างประเทศบางทีเราก็ กลัว
อ่าฮะฮะ
เกรง น่าจะเป็นเรื่องภาษา นะคะว่ากลัวที่จะพูดภาษาอังกฤษ
ผมผมสังเกตดูเห็นเด็กหลายคนมาแล้วอยู่เมืองไทยแล้วมีความสุขมาก วันจะกลับนี่แทบจะร้องไห้กันหลายคน
ค่ะ
ฮะเพื่อนเยอะ ฮะ
อาจารย์ก็ดูแลดี
ดูแลดีด้วย
นะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วเราเราค่อนข้างสร้างความประทับใจให้นักศึกษาต่างชาติหรือว่าอาจารย์ต่างชาติที่มาอยู่ที่เรา
ครับ ครับ
อย่างมากนะคะด้วยด้วยด้วยลักษณะของนิสัยของคนไทย
ครับ อืมอืมครับ
นะคะที่มีความอ่อนโยน
ครับ
นะเป็นห่วงเป็นใย
ครับ
ยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็ก็น่าจะเป็นจุดเด่นของเรา
ครับ ผมเห็นบางคนนะอาจารย์ มีมีโอกาสได้ทำธุรกิจร่วมกันอีกต่างหากมาแล้วอยู่ก็เป็นเพื่อนกันมีความสุขมีอะไรเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
อาจารย์มีเคสพวกนี้ไหมครับที่ที่คณะวิศวะ
ยังไม่เคยเจอว่าจะไปทำ ธุรกิจนะคะแต่ว่าเขาคงเป็นเพื่อนกันไปตลอด
ครับ ครับ
นะคะเพราะว่า
อืม
อย่างที่เพิ่งทราบเนี่ยเด็กญี่ปุ่นที่ที่ Hokkaido Information University เนี่ยเขามีโปรเจกต์ที่เนปาล
อ๋อ ฮะฮะ
เขาก็บินมาลงที่สุวรรณภูมิ
อ่าครับ
เด็กเราก็ไปพบไปเจอทักทาย
อ๋อ ครับครับ
แล้วเขาก็บินต่อ
ครับ
ค่ะเขาก็เป็นเพื่อนกันแล้วด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ทั้ง Facebook ทางอินเทอร์เน็ตทางอีเมลเนี่ย
ครับ
ทำให้โลกมันแคบลงแล้วก็สามารถที่จะติดต่อ
ครับ ครับ
ไม่ขาดหายไป
ครับ
ขนาดอาจารย์ด้วยกันที่ทำงานด้วยกันเนี่ยเราก็
ฮะ
ติดต่อกันตลอด
เออได้เพื่อนนะฮะ
ค่ะได้เพื่อนได้เพื่อนค่ะ
จริง ผมว่าโอกาสอย่างนี้มีมีไม่มากแต่เราคว้าโอกาสนี้ไว้ใช้เป็นประโยชน์ได้อาจารย์ครับด้วยเวลาจำกัดคำถามสุดท้ายครับผมดูอาจารย์ทำงานด้านต่างประเทศมากมายแล้วมีความสุข
ค่ะ
ดูทีไรก็อาจารย์ก็ยิ้มแย้มแจ่มใส อาจารย์มีหลักการหรือวิธีการสร้างความสุขในการทำงานยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็เคล็ดลับนะคะ
ครับ
ก็แค่ว่าทุกวินาทีที่ทำอะไรก็ทำให้เต็มที่
ครับ
แล้วก็ทำอย่างมีความสุข
ครับ
แค่นั้นเอง
ครับผม
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราได้คุยกับท่านผู้ช่วยอธิการบดีที่รับผิดชอบทางด้านต่างประเทศที่ เหมือนกับหน่วยงานที่ผลิตคนให้ก้าวสู่ระดับนานาชาติได้ วันนี้ขอบคุณท่านผู้ช่วยอธิการบดีขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ